กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะทุกคนกับ channel ของลูกกอล์ฟเอง อืม กับ channel ของลูกกอล์ฟเอง quest ที่เราจะมาทำในวันนี้ก็คือการปลูกต้นไม้ที่ให้ให้เงินกับเรา ใช่แล้ว แกรู้ไหมว่าต้นไม้ก็สามารถทำตังค์ให้เราได้นะ อืม ก็ดีเหมือนกัน ซึ่ง trick ในการทำ quest เหมือนเดิมเลย อ่านเฉพาะบรรทัดข้างล่าง อืม นี่เขาบอกให้ไปที่ bookshelf ที่ชั้นหนังสือ แล้วก็ให้ซิมของคุณ ค้นหาเกี่ยวกับต้นไม้ให้เงิน เห็นไหมนี่ ไปที่ชั้นหนังสือ แล้วก็ให้ซิมของคุณเนี่ย ค้นหา Money on Tree ไปโหลด ชั้นหนังสืออยู่นี่ ไหน ชั้นหนังสือ เห็นไหม Research Money on Tree อันนี้นะทุกคน ไปโหลดไป research มา เพื่อเป็นการประหยัดเวลา กดห้ามฮะ และต่อไป อ่านบรรทัดล่างเหมือนเดิม ให้ซิมของคุณเนี่ย ดูทีวีเกี่ยวกับไอเนี่ยอะไรเนี่ย ตรงเนี้ย ให้ดูอันเนี้ย อ่านไม่ออกค่ะ ไหน อันนี้อยู่นี่ ตรงนี้นะทุกคนกดเข้าไป เวลาเวลากดข้ามเหมือนเดิม อันนี้ก็คือให้ซิมนะทำกาแฟแต่ถ้าแต่หากซิมของเราเนี่ย ไม่มีเครื่องทำกาแฟก็ให้ไปซื้อเครื่องทำกาแฟที่ home store แต่ว่าบ้านนี้มีไหม บ้านนี้มีไหมเครื่องทำกาแฟ โอ้ใช่ บ้านนี้ไม่มีเครื่องทำกาแฟค่ะทุกคนไปโหลดไปที่ home store แล้วก็ chicken เครื่องทำกาแฟ เครื่องทำกาแฟ นี่นะเครื่องทำกาแฟ แต่ว่ารวยไง ก็ต้องใช้อันที่มันแบบแพงๆหน่อย นี่เจ็ดพันห้าพอเดี๋ยวพี่มันรวยครับน้อง ก็ไปวางหมุน เย่ซื้อมาแล้ว แล้วก็ให้ทำกาแฟ กาแฟอะไรอะ ให้ทำกาแฟอะไรนี่ double shot นี่ make double shot of coffee ไปเลย double shot อยู่นี่ double shot แล้วก็ แล้วก็นี่ อ่านบรรทัดข้างล่าง <laughs> ใช่ ไม่ต้องไปสนใจข้างบนเลยนะคะ สำคัญแม่งอยู่แค่ข้างล่างเนี่ยดู go to garden ให้ซิมเราไปที่สวนแล้วก็ปลูก อะไรเนี่ย ซิมอะไรอ่ะ น่าจะเป็นต้นไม้เงินอ่ะทุกคน นี่ ไปที่สวน เห็นไหม แล้วก็ให้ซิมปลูกไอ้ต้นไม้นี้ ไอ้ต้นไม้ที่หน้าตาเหมือนเงินเราเนี่ย สุ่มไป เย่เย่ จ้ะ พอแล้วจ้ะ อ้าว ผ่านแล้ว ส่วน เอ๊ะ เควสอันนี้ เหมือนเดิมฮะทุกคน เอาไว้สอน อี พี ถัดไป หากชื่นชอบก็กดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเนาะ อืม ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่กำลังใจ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย โชคดีฮะ